ดีครับ คลิปนี้มาถ่ายทำงานหุ้มเบาะ ของรถบรรทุก 6 ล้อนะครับ หุ้มเบาะหนังสีเทานะครับผม หุ้มใหม่เสริมฟองน้ำ ด้วยนะครับ ชุดนี้ ลูกค้าใช้งานมานาน ขาดและฟองน้ำยุบ นั่งไปแล้วปวดหลังนะครับ เลยถอดมาทำใหม่ 4 คันเลยนะครับ เบาะสำหรับเบาะตัวคนขับนะครับผม นี่นะครับถ่ายให้ดูงานนะครับผม ดูงานใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ หุ้มใหม่แล้วก็ใช้งานได้นานนะครับ ลูกค้าท่านใด มีเบาะขาดเบาะนั่งมาเก่าขาดยุบ เอามาซ่อมแซมเสริมฟองน้ำหุ้มใหม่ได้นะครับ สนใจโทรปรึกษาช่างก่อนได้ครับ โทร 086-390-3815 ช่างเดชนะครับ ขอบคุณครับ